สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะพบกับคุณครูไบร์ทในหัวข้อประวัติกติกากีฬาฟุตบอล ประวัติกีฬาฟุตบอลนะคะ ฟุตบอลหรือ soccer เป็นกีฬาที่มีคนสนใจในการเล่นและเข้าชมสูงที่สุดของโลกนะคะ กีฬาฟุตบอลนะคะไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าถือกำเนิดมาจากชนชาติใด ประวัติกีฬาฟุตบอลนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบประวัติของกีฬาฟุตบอลโลกกันก่อนนะคะ ประวัติฟุตบอลโลกนะคะ จุดเริ่มต้นของกีฬาฟุตบอลไม่มีหลักฐานนะคะ ชี้ชัดว่ากำเนิดมาจากที่ใดกันแน่นะคะ เพราะแต่ละชาติต่างออกมายืนยันนะคะว่าประเทศของตนเองเป็นเป็นประเทศต้นกำเนิดนะคะ เช่น อิตาลีกับฝรั่งเศส ก็มีการเล่นซูเลอนะคะ หรือจิโอโคเดลนะคะ คาซิโอนะคะ ซึ่งเป็นกติกานะคะคล้ายกับกีฬาฟุตบอลนั่นเอง จุดเริ่มต้นของฟุตบอลนะคะ ที่มีหลักฐานอย่างเป็นทางการนะคะ เริ่มตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสามนะคะ หรือพศนะคะสองพันสี่ร้อยหก ที่ประเทศอังกฤษ มีการจัดตั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะคะ ในปีนั้น และนะคะเริ่มมีการแข่งขันฟุตบอลลีกเป็นครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด หรือพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ และเริ่มมีการแข่งขันระหว่างประเทศครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า หรือพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นั่นเอง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะคะ หรือพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เริ่มก่อตั้งสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าขึ้น และมีการแข่งขันฟุตบอลโลกนะคะ ครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หรือพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ประเทศอุรุกวัยนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเรามาทราบประวัติของกีฬาฟุตบอลในประเทศไทยนะคะ กีฬาฟุตบอลนะคะในประเทศไทยเริ่มนะคะเข้ามาในยุคของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้าของเรานั่นเองนะคะ โดยมีเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนำเข้ามาจากการที่ไปเรียนต่างประเทศนะคะ ซึ่งในปีพศนะคะสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มีการแข่งขันฟุตบอลเป็นครั้งแรกระหว่างทีมชุดบางกอกกับ ชุดกรมศึกษาธิการนะคะ ผลเสมอ สองต่อสอง นะคะ ต่อมานะคะ ในยุคของสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกนะคะ พระองค์ทรงสนใจกีฬาฟุตบอลอย่างมากนะคะ มีทีมฟุตบอลส่วนพระองค์คือทีมเสือป่า และมีการเผยแพร่ข่าวสารการเล่นนะคะ เกี่ยวกับฟุตบอลอย่างแพร่หลาย นอกจากนี้นะคะ สมาคมฟุตบอลแห่งสยามถูกก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ ร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ต่อมานะคะมาดูกฎและกติกากีฬาฟุตบอล กฎและกติกาฟุตบอลอันแรก เวลาในการแข่งขันนะคะ เวลาในการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ สี่สิบห้า นาที โดยทั้งสองฝั่งมีหน้าที่ยิงประตูของฝั่งตรงข้ามให้ได้มากกว่า ทั้งนี้หากเสมอกันในการแข่งขันฟุตบอลรายการแพ้คัดออก จะต่อเวลาเพิ่มอีกครึ่งละ สิบห้า นาที รวมสองครึ่งเป็น สามสิบ นาที และถ้าหากยังตัดสินผู้ชนะไม่ได้นะคะ ก็จะดวลจุดโทษ ฝั่งละ ห้า ลูก ซึ่งถ้าหากตัดสินไม่ได้อีก ก็จะยิงทีละ หนึ่งต่อหนึ่ง คือหากใครยิงพลาด และอีกฝ่ายยิงได้ก็จบเกมทันที สอง นะคะ การผิดกติกา การผิดกติกาก็มีการที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูแล้วใช้มือเล่น หรือพยายามขัดขวางการเล่นของฝั่งตรงข้าม เช่น ชนกระแทกผู้เล่นที่มีบอล ก็คือว่าเป็นการทำฟาวล์ และฝ่ายที่ถูกทำฟาวล์ก็จะได้ลูกตั้งเตะนะคะ แต่ฝ่ายนะคะบุกถูกทำฟาวล์ในเขตโทษของฝ่ายรับ ก็จะเป็นลูกจุดโทษนะคะ ที่ฝ่ายบุกจะได้โอกาสยิงแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้รักษาประตูของฝ่ายรับนั่นเอง สาม กรณีที่ฟุตบอลออกข้าง กรณีที่ฟุตบอลออกข้างนะคะ ฝ่ายที่ไม่ได้ทำออกข้างจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะคะ ส่วนกรณีบอลออกหลัง ถ้าเป็นฝ่ายเจ้าของแดนทำออกหลังเอง ฝ่ายที่เดินหน้าบุกจะได้เตะมุมเข้ามา แต่ถ้าเป็นฝ่ายบุกที่ทำออกจะเป็นลูกตั้งเตะจากประตูนะคะ ต่อมานะคะ สี่ ใบเหลืองใบแดง ใบเหลืองใบแดงก็จะแจกก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นทำผิดกติกาในลักษณะที่รุนแรงหรือถ่วงเวลานะคะ ผู้ตัดสินก็จะให้ใบเหลืองแก่คนที่ผิดกติกา ส่วนใบแดงนะคะ ผู้ตัดสินจะให้ก็ต่อเมื่อทำการทำฟาวล์นะคะ รุนแรงมาก เช่นทำให้ได้รับบาดเจ็บหนักหรือเล่นอันตราย อย่างการเปิดปุ่มสตาร์ทนะคะ ที่ขาของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ห้า นะคะ การล้ำหน้า การล้ำหน้าก็คือการจ่ายบอลไปยังผู้เล่นที่ยืนอยู่สูงกว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามในกะในลำดับรองสุดท้ายนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจไหมคะว่าประวัติกีฬาฟุตบอลนั้นเป็นอย่างไร อ่า คุณครูไบร์ทจะสรุปฟังให้คร่าวๆนะคะว่าประวัติกีฬาฟุตบอลนะคะ ในประเทศไทยนะคะ เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ โดยมีเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนำเข้ามานั่นเอง และต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกนะคะ ก็ทรงมีความสนใจอย่างมากในเรื่องของกีฬาฟุตบอล และได้ก่อตั้งนะคะ สมาคมนะคะ กีฬาฟุตบอลสยามเป็นครั้งแรกนะคะ ในปีนะคะ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไบร์ทมีเกร็ดความรู้ดีๆให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ